สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ สถานะคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนนะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ตอนนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักของชาวมีนนะคะ ที่มีคู่นะคะ choice นะคะ ทางเลือกทางออกใหม่ๆนะคะ หรือตอนนี้นะคะ ความรักของคุณกำลัง ช่วยกันหาทางออก หาทางแก้ไขปัญหาอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะ กำลังต้องการ หาทางออกอะไรใหม่ๆสำหรับความรักครั้งนี้อยู่นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า Negativity นะคะ พลังงานของ อืม อะไรบางอย่างที่มันไม่ดีที่มันเข้ามาขัดขวางนะคะ ในความรักระหว่างคุณกับคนรักนะ ตรงนี้นะคะ พลังงานลบๆที่เข้ามานะคะ เอ่อ sincere relationship นะคะ คุณต้องการความจริงใจนะคะ ชัดเจนนะคะ ไม่โกหก ไม่ปิดบัง ไม่ซ่อนเร้นนะคะ หรือตอนนี้นะคะ คุณกำลังรู้สึกว่า อืม เหมือนมีอะไรบางอย่างเซนส์ของคุณนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณไม่จริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะ กำลังสืบเสาะหา หาข่าวหาความจริงหรืออะไรตรงนี้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีมีนกันดีกว่านะคะ มีไพ่ของเดทขึ้นมา โอ้ย ทำไมใบแรกขึ้นมาก็เดทเลยคะ ชาวมีน เกิดอะไรกันขึ้นน่ะ หรือว่าคุณมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วตอนนี้แบบ มันไม่พูดไม่คุย มันบล็อกกันไป มีปัญหาของมือที่สามนะคะ High Priestess เข้ามานะคะ หกถ้วยนะคะ คนรักเก่าหวนกลับเข้ามาหรือเปล่านะคะ ในความรักระหว่างตัวคุณกับคนรักของคุณ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะคะ ตรงนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็สี่ไม้เท้า เหมือนกับตรงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ชาวมีนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะจบกับความสัมพันธ์นะคะ ของระหว่างคุณกับคนรักนะคะ หรือว่าอยากให้คนรักของคุณเนี่ยจบความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เข้ามาเป็นมือที่สามตรงนี้นะคะ แล้ว อืม แล้วกลับมารักคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ กลับมาพัฒนาความรักกับคุณ กลับมาไปต่อด้วยกันก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นสี่ไม้เท้านะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะ อืม ตัวคุณเหมือนมีเซนส์นะคะ ว่าคนที่กลับมาเนี่ย ความรักครั้งเก่าของเขาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เป็นรักครั้งแรก เป็นความรักที่เขาผูกพันมากๆก็ได้นะคะ มันยากที่จะแบบว่าเหมือน ให้แยกเขาออกมานะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ตัวคุณกับตัวเขานะคะ น่าจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง มีความขัดแย้งกันมากๆนะ ในช่วงนี้นะคะ หรือตกลงกันไม่ได้ หรือเขาไม่ยอมรับ ตัวเขานะคะ ราชาเหรียญนะ หรือราชีเหรียญนะคะ คนรักของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่จริงๆแล้วทำมาหากินเก่งมากๆนะคะ เป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนที่มีหัวการค้านะคะ หรืออาจเป็นเจ้าของธุรกิจ ทำอะไรบางอย่างที่มีเงินเข้ามาปังๆ โอ้โห ความรักของเขานะ ตรงนี้นะคะ มันยังอยู่ในใจของเขาอะนะคะ เหมือนเขารอคอยคนรักของ คน คนรักของเขาคนนี้นะคะ มานานแล้ว หรือจากเขาไปนานแล้ว แล้วอยู่ดีๆก็หวนกลับเข้ามาหรือเปล่า อืม มันทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ที่กำลังพัฒนาไปด้วยกันได้ดีนะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ย มันเจอปัญหาอะไรที่มันแบบว่าความรักมันพังทลายลงแบบ แบบปัจจุบันทันด่วนเลยอะนะคะ เจอแล้ว อืม พอคุณจับได้นะ หรือความลับเปิดเผยตรงนี้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับโลกทั้งใบมันถล่มลงมานะคะ เหมือนคุณเจ้ารับไม่ได้นะ ที่เขาอะไปแอบคบกับคนเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วเขารู้สึก อืม เหมือนเขาผูกพันมาก มากมายอะนะคะ จนคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะนะคะ The Moon นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเศร้านะ ผิดหวังเสียใจมันทุกข์ตรอมใจมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาคนนี้เคยเป็นความหวังสำหรับคุณนะคะ ความหวังที่จะไปต่อด้วยกัน ความหวังที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันอย่างอบอุ่นนะคะ แต่ตอนนี้ความหวังมันพังทลายลงแล้วนะคะ Tower ตรงนี้ คุณไม่รู้จะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ความเป็นเก้าดาบนะคะ คุณเครียด คุณคิดมาก คุณนอนไม่หลับนะ ตรงนี้นะคะ สองไม้เท้า คุณกำลังรู้สึกว่าฉันจะทำยังไงดีกับปัญหาตรงนี้นะคะ สามไม้เท้านะคะ จะไปต่อยังไงดีนะคะ เพราะว่ามันมีสามคน มันไม่ใช่สองคนแล้วตอนนี้นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ชาวมีน คุณเป็นราชาหรือราชินีถ้วย ช่วงนี้นะคะ ปกติคุณก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับค่อนข้างที่จะ คิดมากขี้กังวลอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นอยู่แล้ว เป็นคนที่อ่อนไหวในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะคะ เรายิ่งมาเจอเรื่องราวความรักที่มันร้ายๆทำร้ายจิตใจของคุณตอนนี้นะคะ คุณก็ยิ่งเศร้านะ คุณก็ยิ่งเสียใจ อืม นะคะ อืม ชามีน <laughs> มีสามคนนะคะ รักควรมีสองคนใช่ไหม สองคนคุณกับเขาใช่ไหมคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สี่ดาบนะคะ เหมือนกับคุณรอนะ รอเคลียร์รออะไรตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เยียวยาจิตใจของตัวเองอยู่นะคะ พักก่อนไปต่อไม่ไหว อืม ออกมาโสดก่อนดีกว่านะคะ เก้าเหรียญ กลับมาโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจการทำมาหากินดีกว่า Magician นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าถ้าจะให้คุณอยู่คนเดียวนะ Magician กับเก้าเหรียญนะคะ คุณอยู่ได้อะ อยู่ได้อย่างสบายมากๆเลย อัศวินเหรียญนะคะ ตัวเขานะคะ หนึ่งเหรียญ เหมือนเขากลับมาง้องอนคุณนะ ตรงนี้นะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไป เขาไม่อยากให้ความรักความเป็นคู่กันนะคะ ความเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะคะ มันต้องจบลงแบบนี้นะคะ เหมือนเขาพยายามงอนง้อ ขอคืนดีกับคุณนะคะ หนึ่งเหรียญ พยายามที่จะทำทุกทางนะคะ เพื่อให้คุณให้โอกาสเขานะ หกเหรียญตรงนี้นะคะ อยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เก้าไม้เท้านะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ไหวนะ มัน มีกำแพงอะไรในใจอะนะคะ ถ้าเขายังไม่เลิกกับอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะยังไม่กลับไปนะ เก้าไม้เท้านะคะ คุณจะอยู่สร้างโลกใบเดียว ของคุณคนเดียวก็ได้นะ ความเป็น The World นะคะ ความเป็น Magician คุณจะ ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เขาเห็นว่าคุณทำคนเดียว คุณก็ทำได้นะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยแล้วก็ราชาถ้วยนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งพอนะ หลังจากที่อาจจะต้องพักใจมาสักระยะหนึ่งอะนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณเองอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นการที่เขามาร้องขอความรักตรงนี้ ห้าเหรียญ โอ้โห <laughs> คุณใจแข็งมากๆนะคะ คุณยังไม่กลับไป คุณยังไม่ให้โอกาสเขาง่ายๆนะคะ Strength นะคะ คุณมีกำแพงในใจแล้วล่ะนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนมันเจ็บอะ มันไม่อยากกลับไปเจ็บอีกนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเขายังไม่ได้จบกับความรักตรงนู้นนะ เนี่ยนะคะ Devil นะคะ รักซ้อนตรงนี้มันก็ยังคงมีอยู่ เขายังไม่ได้จบให้ตามที่เขารับปากหรือสัญญากับคุณหรือเปล่า นะคะ เพราะนั้นตรงนี้คุณยังไม่กลับไปหาเขานะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะกลับมารักตนเองนะคะ กลับมาตั้งความหวังกับตนเอง กลับมาสร้างชีวิตให้โดดเด่นนะคะ กลับมาไปต่อกับความฝันความสำเร็จนะคะ ความหวังของคุณนะคะ ความเป็น The Star ตัวนี้ เอ่อ ขอดูฝั่งของเขาดีกว่านะคะ ว่าเขาจะยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งเลยดีกว่า ดูฝั่งของเขากันดีกว่านะคะ ตัวเขานะคะ เจ็ดดาบ <laughs> แอบทำอะไรมานะคะ เจ็ดดาบ แอบนะ แอบแอบ ซุ่มซุ่ม แอบคบหานะคะ กับอัศวินดาบ น่าจะเป็นคนรักเก่าของเขานะคะ สเตรนนะคะ แปดถ้วย อืม แอบหนีคุณนะคะ ไปหาคนคนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะห่างหายจากคุณไปนะคะ แล้วไปหาคนรักเก่าของเขานะคะ อืม ทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ อยู่ดีก็เงียบไป อยู่ดีก็หายไปนะ ตรงนี้นะคะ Chariot แล้วก็สามถ้วยนะคะ แต่หลังจากที่มันมีเรื่องมีราวนะ ตรงนี้นะคะ ห้าดาบ ความรักถูกเปิดเผยนะคะ แล้วก็อาจจะมีความขัดแย้ง มีการทะเลาะกันนะคะ เหมือนสามถ้วยนะคะ เขาอยากกลับมางอนง้อหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Chariot แล้วก็สามถ้วยนะคะ High Priestess นะคะ High Priestess มากับอะไรเอ่ย มากับหกดาบนะคะ เหมือนเขาสัญญากับคุณนะคะ ว่าเขาจะห่างจากคน คนรักเก่าของเขานะ High Priestess คนนี้นะคะ คนที่เข้ามาเป็นที่สามนะคะ เขาจะพยายามตีตัวออกห่างมานะคะ หกดาบ เก้าไม้เท้านะคะ เหมือนเขาพยายามรับปากคุณอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะนะ ตรงนี้นะคะ ว่าเขาจะพยายามไม่ติดต่อนะ จะบล็อก บล็อกไลน์ บล็อกอะไรทางนู้นไม่ติดต่อกันนะ ตรงนี้นะคะ เขาอยากให้คุณกลับมาคืนดีกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ไหนดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง The Moon นะคะ เขาเศร้าเสียใจนะคะ เขารู้สึกผิดต่อคุณนะ ตรงนี้นะคะ สิบดาบนะคะ เขากลัวว่าคุณจะจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะ เด็กถือเหรียญนะคะ แฮงแมนนะคะ เขารอคุณให้อภัยเขาอยู่นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ อัศวินเหรียญกับแปดไม้เท้าเขาอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณต่อนะคะ อยากกลับมาเป็นคนรัก อยากกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ ว้าว จริงด้วยนะคะ อยากกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนะคะ เนี่ยตรงนี้ คุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ ตรงนี้นะคะ สิบถ้วยนะ ยังรักคุณ ยังพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันกับคุณนะคะ ยังพร้อมที่จะมีอนาคตไปร่วมกันกับคุณนะคะ อืม คุณจะทำอย่างไร เอาอีกชุดหนึ่งเลยนะตรงนี้นะคะ ฝั่งของคุณบ้างนะคะ มีไพ่ของราชินีถ้วยนะคะ ขึ้นมาก็เป็นตัวเองเลยนะคะ ราชาหรือราชินีถ้วยนะคะ ชาวมีน แล้วก็มีไพ่ของสามถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นห้าดาบค่ะ เป็นราชินีดาบนะคะ แล้วก็แปดเหรียญค่ะ มีเด็กถือไม้เท้า ไพ่ของ Empress นะคะ The Star แล้วก็เป็นสิบเหรียญนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นสี่เหรียญนะคะ อ่ะ ฝั่งของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนตัวคุณเองอะนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ ยังรักเขาอยู่มากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ สามถ้วยนะคะ เหมือนจริงๆแล้วนะคะ คุณอะรอให้เขากลับมาอยู่นะ ชามีนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ คุณอยากรู้ให้ชัดเจนนะ ห้าดาบนะคะ เนี่ย ว่าเขาเลิกลานะคะ กับ คนรักเก่าของเขาดีหรือยังนะ ราชาหรือราชินีดาบคนนี้นะคะ คุณอยากให้เคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยนะ ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะกลับมานะคะ กลับมาสร้างความรักความผูกพัน กลับมาสร้างครอบครัวด้วยกันต่อนะคะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เด็กถือไม้เท้านะคะ อื เหมือนคุณรู้ดีอะนะคะว่ายังไงเนี่ยนะคะ เหมือนคุณก็ต้องแบบ คือเป็นคนที่เขาจะต้องเลือกอะนะคะ คุณหวังว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าตัวคุณกับตัวเขาอะอาจจะมีแผนนะที่จะแต่งงานกัน อาจจะมีแผนที่จะสร้างธุรกิจสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ หรือบางคู่แต่งงานกันแล้วสร้างครอบครัวกันแล้วมีลูกกันแล้วนะคะ เนี่ยครอบครัวกำลังไปได้ดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าตัวเขาอะนะคะ กับตัวคุณอะนะคะ คนรักของคุณกับคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่กำลังช่วยกันสร้างนะคะ ช่วยกันพาครอบครัวไปสู่ความสุขความสมบูรณ์ในอนาคตนะคะ แล้วคุณก็อยากให้เขาคิดได้นะ ตรงนี้นะคะ สี่เหรียญน่ะนะคะ คุณอยากให้เขาสี่เหรียญมากับสิบเหรียญนะคะ คุณอยากให้เห็นแต่ครอบครัวนะคะ อยากให้เขาเอาความเป็นครอบครัวนะคะ เป็นสำคัญ หรือว่านึกถึงลูกเป็นสำคัญนะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าการกลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณก็ทำเพื่อลูกด้วยนะคะ ไม่ใช่เพื่อตัวคุณอย่างเดียวนะคะ ในกรณีที่มีลูกนะ กลับมาสร้างครอบครัวไปด้วยกันแล้วมันมีความสงบสุข สงบสุขร่มเย็นนะคะ ในชีวิตครอบครัวของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณจะให้อภัยเขานะ แต่อาจจะมีข้อแม้ว่าขอให้เขาเลิกลากับคนที่เป็นมือที่สามนะคะ เพื่อให้คุณได้สบายใจ เพื่อให้ตัวคุณและครอบครัวได้สบายใจ นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอมาดูบทสรุปสิคะว่าเขาจะทำให้คุณได้ไหม กับชุดแรกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ชุดของพลังงานโดยรวม เขาจะทำให้คุณได้ไหมนะคะ บทสรุปความรักครั้งนี้จะเป็นยังไง เจ็ดถ้วยนะคะ ความรักของชาวมีนในเดือนกันยายนนะคะ เจ็ดถ้วยหนึ่งถ้วย หนึ่งไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ Chariot นะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เจ็ดดาบ ห้าดาบนะคะ Emperor แล้วก็เด็กถือเหรียญ อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ ตัวเขาอะนะคะ อยากที่จะกลับมาสร้างฝันสร้างครอบครัวต่อกับคุณนะคะ เขายังรักคุณอยู่มากๆนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณยังรักเขานะคะ เขาก็รอที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ตรงนี้นะคะ Chariot นะคะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะ ตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่าเขายังต้องกลับไปเคลียร์นะ เนี่ยนะคะ อยากกลับไปเคลียร์หรือแอบกลับไปเคลียร์ตรงนี้นะคะ เจ็ดดาบ แล้วก็ห้าดาบนะคะ อาจจะยังเคลียร์กับทางนู้นไม่ลงตัวนะคะ เราก็เหมือนอาจจะต้องแบบ รอคุยรอเคลียร์อีกครั้งหนึ่งอะนะ ตรงนี้นะคะ ตัวเขาเองอะนะคะ เหมือนเขาก็ อยากที่จะตัดใจนะ แต่ว่าห้าดาบอะ เหมือนเขาก็ยังแบบว่า ยังมีความรู้สึกดีๆนะคะ ในการที่ มีเขาเรียกว่าเป็นความรักความผูกพันกันในครั้งก่อนเก่าอะนะคะ เขาก็เลยอาจจะยังไม่สามารถที่จะตัดได้ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าเขาจะยังไงต่อ เหมือน อารมณ์แบบ <laughs> เก็บไว้ทั้งสองคนยังไงไม่รู้นะคะ อืม อาจจะเป็น คนรักของเขานะคะ คนที่เป็นมือที่สามนะคะ ราชาหรือราชีดาบคนนี้ สองถ้วย แล้วก็เก้าถ้วย อืม แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ ราชินีเหรียญนะคะ สองไม้เท้าค่ะ The Fool แล้วก็ ราชินีดาบนะ อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ ตัวเขา นะคะ ตัวเขาคนรักของคุณนะคะ กับคนรักของเขาคนที่เป็นมือที่สามนะ หรือว่าตรงนี้ไพ่อาจสลับตัวตนกันนะคะ คุณอาจจะมีมือที่สามเข้ามาก็ได้นะคะ ชาวมีนนะ อ่า ตรงนี้นะคะ ความเป็นสองถ้วยอะนะคะ ตัวเขากับคนรักของเขาอะนะคะ ยังมีความเข้าอกเข้าใจกัน ยังมีความรักต่อกันนะ เก้าถ้วย เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังไม่อยากจบกับความรักตรงนี้นะคะ ยังอยาก ยังอยาก พัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่า ตัวเขาเองเนี่ย เขาอาจจะต้องแบบ ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจบลงมันพังลงนะคะ เขาก็เลยกำลังมองว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ สุดท้ายนะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องเรียกตัวคุณ เลือกความเป็นครอบครัวนะ ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะจำเป็นต้องตัดใจนะ The Fool นะคะ ตัดใจออกจากความรักนะคะ ความหลังของเขานะ ตรงนี้นะคะ อาจจะต้องปล่อยนะคะ คนที่เป็นราชาหรือราชีดาบนะคะ คนรักของเขาไป อืม Empress นะคะ เขาต้องเลือกคุณนะ ตรงนี้นะคะ เขากลับมาเลือกคุณ คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจของเขานะ ตรงนี้นะคะ สองดาบ แล้วก็หกไม้เท้า แล้วก็ High Priest นะคะ อืม เหมือนสรุปแล้วนะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เขาลังเลมานานนะคะ เขาก็ต้องเลือกคุณนะ ชาวมีนนะคะ เพราะว่าคุณคือคนที่เป็นพ่อหรือแม่ของลูกนะ คุณคือคนที่เขาคิดที่จะไปด้วยกัน ที่จะสร้างฝันด้วยกัน สร้างครอบครัวที่มั่นคงด้วยกันนะคะ เนี่ย คุณสองคนอาจจะฟันฝ่าอุปสรรคจนแบบว่ามันชนะนะคะ มันประสบความสำเร็จมานักต่อนักแล้วก็ได้นะคะ เป็นคู่ที่สู้มาด้วยกัน เป็นคู่ที่ประสบความสำเร็จมาด้วยกันนะคะ หรือบางคนรักกันมายาวนานนะคะ แล้วเขาก็รู้ดีว่าตัวคุณน่ะเป็นคนดีมากๆนะคะ เขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะตรงนี้นะคะ ความเป็นไพ่ของนักบวชอะนะ หรือว่าตัวเขาอะต้องพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ เขาก็ไม่อยากที่จะทำอะไรที่มัน เอ่อ ทำให้คุณเสียใจนะคะ หรือว่ามันผิดต่อทำนองคองธรรมนะ เพราะนั้นในท้ายสุดนะคะ เขาก็จะแบบว่าเลิกลากับคนที่เป็นมือที่สามของเขานะคะ อืม ลุ้นกันหนักมากเลยตรงนี้ <laughs> ลุ้นกันหนักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานความรักนะคะ ของชาวมีนกันดีกว่าค่ะ มีไพ่ของ Pay Attention to Sign นะคะ อาจจะต้องรอนะคะ ปาฏิหาริย์ดีๆที่จะมีเข้ามานะคะ ทำให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยกลับมาพัฒนาไปต่อกันได้นะคะ ไปต่อได้จริงๆนะคะ Phoenix Rising นะคะ เหมือนเจอปัญหาหนักๆนะคะ แล้วก็กลับมารักกันใหม่ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ Dreams นะคะ กลับมาฝันร่วมกันนะคะ กลับมาสร้างครอบครัวนะคะ The Star นะคะ กลับมามีความหวังนะคะ ไปต่อกันนะคะ สร้างครอบครัวที่มีความสุข มีความรัก มีความอบอุ่น อืม เดี๋ยวขอดูซิว่าพลังงานความรักนะคะ ตรงนี้นะคะ Romance Angel จะบอกว่าอะไร มีไพ่ของ getting to know each other นะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ต้องกลับมาเรียนรู้ กลับมาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางทีความรักคนเราคบกันมานานแล้วนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า อืม มีความจืดจางไปนะ กลับมาพัฒนานะคะ กลับมาแบบว่าเรียนรู้เอาใจกันและกันนะคะ ดูแลจิตใจกันและกันใหม่ Retreat นะคะ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้นะคะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ เหมือนกับความรักของคุณเนี่ย มันจะมีความอบอุ่น มีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิมนะคะ Trust นะคะ <laughs> เป็นคำตอบเลยนะตรงนี้นะคะ เหมือนเขาจะกลับมาทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขา กลับมาไว้ใจตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เหมือนกับเสียเครดิตไปแล้ว <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เกิดวันไหนและลัคนาราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวัน ไม่ใช่วันนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ธาตุดินนะคะ ทอรัส ธาตุลมค่ะ ชลัคนาราศีกุมเมถุนแล้วก็ตุลนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ จูปิเตอร์ คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะคะ สคอร์ปิโอ ธาตุน้ำค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดเวอร์โกนะคะ ลัคนาราศีกันค่ะ ธาตุดินนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ชาวลัคนาเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ โอเค ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกวันเกิดทุกธาตุนะคะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาขอดูนะคะ ทางเดินแห่งความรักของคุณนะคะ ชาวมีนที่มีคู่นะคะ ขอดูทางเดินแห่งความรักของคุณหน่อย คุณได้ไพ่ของ Infinite Abundance โอ้โห คู่ของคุณน่ะ เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันช่วยกันสร้างช่วยกันทำนะคะ จนมั่งคั่งร่ำรวยนะ ตัวนี้นะคะ ตัวเขาก็เป็นราชาหรือราชินีเหรียญนะคะ ตัวคุณก็เป็นราชาหรือราชินีถ้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันนะ เดอะสตาร์ยังไปต่อกันได้อีกนะคะ กลับมานะคะ สร้างครอบครัวที่มีอนาคตที่ไกลนะคะ สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะ ตรงนี้ What's with us นะคะ Expand your horizon นะคะ กลับมาวาดฝันกันใหม่นะ Dreams ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Horizon นะคะ ตรงนี้ วาดฝันกันใหม่นะ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนะคะ สำหรับตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณนะคะ อืม ขึ้นมาสองใบเลยนะตรงนี้ ใบแรกนะคะ Uncovering Treasure นะคะ Beneath the Surface นะคะ Like Great Bounty นะคะ อืม เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ คุณมีความโชคดีมากๆนะ ที่เหมือนกับ มันเป็นการค้นพบอะไรบางอย่างนะ ค้นพบทรัพย์สมบัติ ค้นพบความเข้าอกเข้าใจนะคะ ค้นพบว่าจริงๆแล้วคุณสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้นะคะ อืม เป็นอารมณ์แบบนี้ก็ได้เห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้นนะคะ Protected by Angel นะคะ You are อะไรเอ่ย อ่า เหมือนกับตัวคุณนะนะคะ ได้รับการดูแลคุ้มครองนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความรักของคุณก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้คุณยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ เพราะนั้น เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลก็ยังดลบันดาลให้คุณสองคนเนี่ยกลับมาไปต่อด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวมีนนะ ตอนนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามช่องของอาจารย์ณรี ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ